คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจากสถิติตัวเลขน้ำมันที่เรานำเข้าจากต่างประเทศนั้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกนำไปใช้ในภาคขนส่งเพียงอย่างเดียว ปตท.ในฐานะหน่วยงานด้านพลังงานครบวงจรขอแนะนำพลังงานทางเลือกใหม่นั่นก็คือก๊าซ NGV ให้เป็นทางเลือกหนึ่งเพื่อทดแทนน้ำมัน ก็ด้วยคุณสมบัติที่สะอาดปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สำคัญยังประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์ได้มากกว่าเดิมอีกหลายบาทด้วยค่ะด้วยราคาขายเพียงกิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง ว่าทำไมบริษัทสุรินทร์ออมย่าเคมีคอลผู้ผลิตแคลเซียมคาร์บอเนตรายใหญ่ในประเทศไทยจึงตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ก๊าซ NGV ในรถบรรทุกได้ยินว่าเขาเริ่มใช้มาหลายเดือนด้วยล่ะค่ะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
หลังจากผมเปลี่ยนมาใช้ NGV แล้วพอเปรียบเทียบค่าเชื้อเพลิงแล้ว ผมจะ save cost ไปอยู่ประมาณกิโลละ สอง บาท up ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับค่าน้ำมันในปัจจุบันแล้วก็ค่าของ NGV เนี่ยสัดส่วนเนี่ยต่างกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เท่าครับ เนื่องจากน้ำมันบ้านเรานะณตอนนี้ราคาที่ผมเติมเมื่อเช้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์แต่ NGV นี่ ก็ราคาอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ ตังค์ครับ ก็ราคาก็ต่างกันเยอะพอสมควร ก็คอสค่าใช้จ่ายถ้า เปรียบเทียบแล้วก็อยู่อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราสามารถลดคอสลงไปได้ตรงนี้ครับ ความจำเป็นของเราเนี่ยพอเราคิดออกมาแล้วเราใช้แค่นี้พอ ถ้าเกิดเรามีน้ำน้ำหนักบรรทุกสินค้า นี่จะมี piping ต่อมาหา regulator และในส่วนของ regulator นี่ก่อนที่จะเข้าตัว regulator นี่ จะมีเกจวัดแรงดันอยู่ครับ
ก็เพราะประหยัดค่าขนส่งได้มากกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เอง ทางบริษัทจึงไม่รอช้า เปลี่ยนมาใช้ก๊าซ NGV หลังทดลองใช้พลังงานตัวอื่นๆมาแล้วหลายครั้ง แต่ทั้งน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันปาล์มก็ยังไม่ใช่ทางออกสุดท้ายที่จะช่วยลดต้นทุนด้านการขนส่งอยู่ดี คุณวินัยจึงไม่รีรอดัดแปลงรถบรรทุกที่ใช้งานขนส่งทุกคันให้มาใช้ก๊าซ NGV โดยมีปตท.ให้การสนับสนุนด้วยล่ะค่ะ
ค่าใช้จ่ายของเราที่ติดตั้งนี้ ค่าใช้จ่ายคันหนึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ ทางปตท.ช่วยเราติดตั้ง ในการติดตั้งของเราในรถเราทั้งหมด สี่สิบห้า คัน ปตท.ช่วยมา สิบสี่ คัน ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแสนสามครับก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท ก็ค่าที่ปตท.ช่วยมาก็อยู่ประมาณล้านสามเศษล้านสามเศษครับ
และการที่รัฐบาลสนับสนุนให้ใช้ก๊าซ NGV ซึ่งเป็นพลังงานในประเทศ จึงกำหนดให้ปตท.ขายก๊าซ NGV ในราคาไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาน้ำมันดีเซล นั่นนับว่าเป็นข้อดีอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ผู้บริโภคอย่างเราๆก็สบายใจไม่ต้องคอยกังวลว่าผู้ผลิตเขาจะขึ้นราคาสินค้า เพราะค่าน้ำมันที่สูงขึ้นยังไงล่ะคะ ปัจจุบันบริษัทสุรินทร์ออมย่าเคมีคอลจึงมีสถานีก๊าซ NGV ในพื้นที่โรงงาน ให้รถทุกคันสามารถใช้ก๊าซ NGV ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และคงไม่ใช่เพื่อประหยัดค่าขนส่งเท่านั้น แต่เพราะเขารู้ว่าก๊าซ NGV เป็นพลังงานที่สะอาดปลอดภัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และผู้คนในชุมชนอีกด้วยล่ะค่ะ